สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ คุณยายเชอรี่ก็ได้สิ้นบุญแล้วนะคะ ได้เสียชีวิตแล้วนะคะ 10 นาฬิกานะคะ คุณยายได้เสียอายุขัยแล้วนะคะ สิ้นบุญแล้วนะคะ ขอความแสดงความเสียใจกับคุณยายเชอรี่มากเลยนะคะ คุณยายอยู่หมู่บ้าน 20 หลังนะคะ อยู่หลังที่ 13 นะคะ แต่คุณยายก็เป็นช้างนอกนะคะ นอกพื้นที่นะคะ ไม่ได้อยู่ในโครงการนะคะ
ได้น้ำเกลือหน่อยนะ
โอ้ ป้าสิ 80 แล้วก็อยู่บ่เนาะคนเนาะ
แก่แล้ว ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
สุดแล้วฮะ ไอเว้นเนี่ย
70 ก็ถือว่า
ไปกลัวบ่กะละเอียดแล้ว แม่ยิงก็ป่วยไง
ไปแล้ว ยังอยู่
โอ้ แม่ยิงแล้วก็ว่า
ไปง่ายๆ เนาะ
อายุก็
เมื่อเช้าคุณแม่ก็ได้มาเรียกคุณยายเชอรี่ให้ลุกนะคะ คุณยายก็ลุกนะคะ ลุกขึ้นไม่นานนะคะ คุณยายก็ได้ล้มตัวลงนอนนะคะ แล้วก็ได้ช่วยกันเอารถไถมาดึงนะคะ แล้วก็ลุกไม่ได้นะคะ แล้วก็ได้เรียกคุณหมอมาใส่น้ำเกลือ เข้ามาไม่ได้ประมาณ 10 นาที คุณยายเชอรี่ก็ได้สิ้นบุญไปแล้วนะคะ สิ้นใจแล้วนะคะเนี่ย
ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาก็พักใหญ่ๆ
อยู่ได้เป็นปี 2 ปีแล้วก็ดีแล้วเนาะ มันแม่นแล้วหอด 2 ปีแล้วบ่คือยายเป้
ฮะ
มาอยู่นี่หอดปี 2 ปี
ถ้าในหอ เออ ขวบนี่แหละ
เนาะ
เพราะว่าเกิดเป็นสาม เกิดเป็นคน
อืม
ปี
ปีกว่าไม่ทันถึง ทันได้ฮอด 2 ปีดอก
มาปีนี้อ้วน เราได้กินอาหารอะไร
คุณยายก็ได้มาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่านะคะ มาจาก คุณยายเชอรี่อายุ 75 ปีนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธ คุณยายได้เสียชีวิตเวลา 10 นาฬิกากว่านะคะ คุณแม่ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณยายเชอรี่ ครอบครัวพ่อใหญ่เมอะนะคะ
ไปได้
ใช่ครับ เมื่อเช้าตอนน้องแหวนมาไลฟ์ตอนนั้นก็ ลุกขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ล้มไปอีก
ไปเท่าไปทานไปก็คือไปลาไปละกีเตเท่าประจาส้มมือ
ไปดูคลิปย้อนหลัง
เราไปคือเท่าแบบจาจากีและเท่ากับจอจาละมาตาเจ้าจอจา
เฮ้ย
ตอนเช้าคุณยาย
มันของเราก็ยืด
คือเท่าแม่
ก็แข็งแรงอยู่นะคะ
แล้วก็บิดอยู่ไหน
เตะไอใบเท่า
นี่เพราะว่า คุณยายจะ
ที่แบบ ปกติเท่าต้องตัวปุ๊บเท่าไม่จูกลักแต่
นอนไม่ลุกตอน ฤดูหนาวเลยค่ะ
ใบเท่าต้องแบบ
จะมีฤดูหนาวมาคุณยายจะ
คุยเราตักลักคือเท่าเนี่ยคือคุยประตู
นอนไม่ ลุกไม่ได้นะคะ
เออ
คือไอ้
อันนี้เป็นครั้งแรกนะ
ตู้กับขยับ
ก็ไม่
คะปีนี้
ตู้นะ
ดีแล้ว
เป็นครั้งแรกค่ะ
ครับลงไป
เป็นครั้งแรกแล้วก็
ก็ไปกล้วยกะ
ครับ
เดี๋ยว
ได้
ยิง
คือไป
มา
แล้วแบบนี้ละ
แล้วไปแล้วปกติการเท่าเนาะปกติเราไม่ได้ไปคือความเด็กอยู่ตั้งไม่รู้ตัวยิงเน่าละ
สิ้นใจเลยนะคะคุณยายเชอรี่นะคะ
โอ้ย
ไป
ไปเลยเว้ยไอ้กล้วยนี่เจ็บ กินแล้ว โอ้ยน้องเอกูเขาตุกบืนแล้วเฮ้ย มันจะเกินมีแก้ม
เข้าไปในใบไอเอลองตาลักแม่นความเขาอยู่แบบคือเวลานึงไอจูตาลักแม่นปกติลองช่วยในหุ้ยแต่ก่อนเนาะ
เนี่ยความ
สิ
อืม
เป็นเอกก็อยู่ในมือกันไป
ย่างมาลักเองเลยหู
อืม
เวลาเขาที่เขาคอยอยู่ตรงนี้แต่เมื่อวานเรามาปุ๊บเราไปอยากไปเราสิไปแบบเหมือนเราบ่
คนบ้าคนพวงไปเลยเก๋
แบบสมอง
มันประสานการนะ
อันนี้แหละเออ
คนไปเฮง
เหมือนคนที่ว่าป่วยแล้วสมองแบบหลงหลงลืมลืมๆนะ
นั่นแหละผมว่า
อืม
บิ๊กก็ปะเนี่ย
เนี่ยก็เขาใหญ่เลยจุ๊ม
ไอ้บิ๊กไอ้ได้กูปะเนี่ยกูไง
บนนี่เองเนี่ยยายเลยจุกูเยอะ
ยายกูแต่งมาตัว
มือเช้านอนตื่นสายเฮงอยู่เนี่ยเป้เรามาเอิญ
มาแต่มันก็ลุกได้ปกติมันบ่ละ
ลุกได้ปกติ
ลุกปกติลุกคุ้มข้างเลย
ลุกไปแล้วมันก็ยืนกินกับอันนี้
อากาศหนาว
เออ
มันก็ล้มลงมองนี้เลยเนาะ แล้วก็นอนหายใจฮืออยู่
แต่เมื่อวานก็ให้เขากินใบบักมี่และเมื่อวานรอบล่าสุดแต่เราปกติก็บ่เป็นหยังอาหารแต่ว่า
อืม
เริ่มรู้สึกโตทันรู้สึกว่าเขาบ่กินหยังตอน กินใบบักมี่แหละเขากินน้ำได้สองคำเมื่อวาน
อืมกินน้ำ
ได้สองคือ
15แล้วนะครับ
มาก็มาปกติแหละ
เขาบอกกิน
แล้วเนาะ
เมื่อวานตอนเราเอามาผูกกับลักเราก็บ่ค่อยกินหยังเราก็ย่างไปนั่นย่างไปนี่
โคนตรงไหมนึงบ่ ฮะ
ก็เลยตัดหญ้าอ่อน
อืม
เฮ้ยรถแทนตรงไหมนึงบ่ได้เนาะ
ให้มัน กลองห้างกลองบาไปดง
เอกว่าเนี่ยไอ้เรือปล่อยเศร้านะ
ปีนี้นะคะช้างก็ได้เสียชีวิต หลายเชือกนะคะ
ไอ้ทิ้งนั่งไอ้
หัวนะ
ผมก็บุญนี่ก็มาแล้วมันมีจุด
โอ้แต่จูก็อุ่นเนี่ยก็บุญเดินแล้วเนาะมือก็หมอแบบก็หมอแล้วเนาะ
ก็มา
ไอ้กลัวบุญพอแล้วผ่านสกอดอยู่สนิก็หมอแล้วเนาะ
โอ้มันมวยก็มาแล้ว
ไอ้ก็นุ่งละเมอฟังเลยนะกลัวแต่ปลมเศร้าได้ก็มอนี่ปลม
แต่ว่า ปลม
ก็มอนี่นะปลมคลั่ง
คุณยายเราก็ได้มาอยู่กับเราได้ปีกว่านะคะมาจาก
ยายไปไปโกบเออ
ภูเก็ตนะคะ
ก็มอแล้วลงซีไปจะโกบได้วังก็มอแล้ว เนี่ยอยู่ก็มอเนี่ยปลมคลั่ง
ไม่จะ
คุณแม่ก็ได้ดูแล
มวยกระท้ายตะปูโลมา
เนาะก็มอแล้วไอ้
ดูคุณยายเชอรี่ทุกวันนะคะ
ตั้งแต่เดือนยังแต่เดือนพฤศจิกามันพฤศจิกาธันวา
เออปีกายบ่แม่นน้อยๆได้ยกนั่น
มวยก็มาเลยแล้ว
มาปีนี้ดีได้อ้วนคักแท้
ก็ตั้งแต่
เกือบจะเข้า2 ปีแล้วมั้งไอ้อาจู
ม่วนไม่น้ำไม่นวลจังวะ
จูเดือนเมษา
อ้วนแห้ง
2 ปีแล้ว ปีกว่าแล้ว
มันอยู่น้ำมีแก้มนี่ล่ะ
มาอยู่นี่ได้ปีกว่าแล้ว
แก้ม
ปีจักเดือนน่ะ
โอ้มา มันขวบ2 ปี
เกือบฮอด2 ปีแล้ว
เกือบหมด2 ปีแล้ว
เกือบฮอด2 ปี 3 เดือน
มาพร้อมอีนั่นเนาะ
อีกประมาณ 5 เดือนก็ครบเพราะว่าเขามาเดือนเมษาปีที่แล้ว
มาพร้อม
อ๋อเมษา
เมษาปีที่แล้ว พอเดือนพฤศจิกาเขาก็ล้มแม่นบ่ล่ะ
เออ
นอนปิดจังซี่พอมาปีนี้มันก็ครบปีกว่า มาตุลาเนี่ย
ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณยายเชอรี่ มานะคะเพราะคุณยายก็ได้อยู่ใกล้กับคุณแม่ดอกลังนะคะหลังที่13คุณแม่ดอกรักหลังที่14นะคะ คุณยายก็อายุได้75 ปีนะคะ
อยู่ได้2 ปี อยู่บ้านนี่ปี2 ปีแล้ว
มาอยู่ที่บ้านได้2 ปีเมื่อก่อนอยู่ปากน้ำนะครับ
มึงโตเตะหยิบปืนแล้ว ฮะ
ยายจะ
แม่โทรแต่หยิบปืนแล้ว
ถ้าฤดูหนาวก็จะเริ่มเป็นเลยนะคะ
โทรแต่หยิบปืนแล้ว
นอนไม่ลุกนะคะ ลุกไม่ได้นะคะ
แยนโทรเองกับบืน แม่ มันก็ตัวนี่ แต่กัดเบอร์กว่าโทรกับบืน
พ่อใหญ่เมื่อนะคะ เป็นเจ้าของช้างยายเชอรี่นะคะ ก็ขอให้คุณยายได้ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้า ไปเกิดที่ สุขสบายนะคะ คุณยายเชอรี่ของเรานะคะ ได้ล้มเสียแล้วนะคะ
บอดี้มัน บอดี้มันลุง บอดี้มัน
ไปกระตุ้นน้อยๆถูกกระตุ้นน้อยบ้าไป
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามช่องพลาย ทองคูณเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะคะ
พี่ปูเอ้ย
ขอให้คุณยาย ไป สุคตินะคะ